ใหม่ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรฟ้าทลายโจรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปาก ได้เวลามาตัดสินหาผู้ชนะของเราในวันนี้กันแล้วครับ ใครกันที่จะได้เป็นนักกินกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟของเราในวันนี้ จะเป็นคุณยูเจ้าของฉายาฟันไม่หลุดไม่หยุดกิน หรือจะเป็นคุณเจเจ้าของฉายายักษ์ใหญ่แห่งวงการกิน หรือจะเป็นคนสุดท้ายคุณโบโซเจ้าของฉายาพูดน้อยกินหนัก ไปลุ้นพร้อม ๆ กันครับ
ต้องเรียกว่าลุ้นมาทั้งรายการพี่พีท
ตื่นเต้นเทปนี้ตื่นเต้นมาก
อุ้ยมันเก่งมากเลยผู้เข้าแข่งขันนะ
เก่ง
ผมกับพี่พีทก็ยังไม่รู้นะว่าผลจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เหลืออีก 5 วินาทีสุดท้ายพี่พีทฮะ
นับถอยหลังด้วยกันเลย
มาเลยครับ
5 4 3 2 1 หมดเวลา
5 4 3 2 1 หมดเวลา
วางครับวางมือนะ
โอ้โห
ลุ้นนะ
จัดไปลูกพี่
จะบอกเลยนะฮะว่าใครชนะเรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นนะฮะเราให้ทีมงานนับจาน
ถูกต้อง ก่อนจะรู้ผลการแข่งขันครับพี่พีท
โอ้โห
ของโบโซ่ผู้แข่งขันคนแรกของเราเจ้าแห่งซีฟู้ด
มีอมยิ้มคิดในใจว่า วันนี้ชัยชนะอยู่ในมือเราเอง
แน่นอนแล้วล่ะแก๊งเพื่อนๆต้องไปกินฟรีแน่ๆครับ
ถามถึงอุปสรรคเลยดีกว่า วันนี้รู้สึกว่าเกมไหนโจทย์ไหนที่เป็นอุปสรรคสำหรับเรามากเลยสองโจทย์ที่เราได้เล่นเนี่ย
โจทย์ไพ่เลยพี่เกมไพ่เลย
อ้าวเหรอทำไมมันไม่ติดป๊อกเหรอ
ใช่ครับมันไม่ติดก๊อก
ใช่ไหมทำไมไม่จวบ
ยูตองไปก่อนนะพี่
อ๋อ แล้วผ่านไป แล้วผ่านแล้วไป
ครับผม
เราคิดว่าไพ่มันยากใช่ไหม
ยากครับ
แต่ก็ยากจริงๆนะ
ใช่
ขนาดพี่ปะสองแบบต้องใกล้แบบสะบัดมันถึงแบบเข้านะ
มันมีหลักนิดหน่อย
นิดนึงมันพลิก
ใช่
แต่ก็แล้วมันนี้มั่นใจไหมฮะ
ได้อยู่พี่
โอเค
ได้นะงั้นเอาใจช่วยดีกว่า
มาดูผลของโบโซ่กันว่าวันนี้ทำไปได้กี่จานนะฮะ
ไปสอง
คิดว่าวันนี้จะกินได้สักกี่กระทะกี่จานครับ
โอ้ยเมื่อกี้เขาขิงกันมาเยอะผมสัก100ก็ได้
เอาย่าเป็นไง เฮ้ยโอ้โห
มันซ้อนนะ
กี่กระทะกี่กระทะ
1 2 3 4 กระทะครับผม อันนี้มาสายเนิบเนิบ
โอเค
โซ่นะทำไปได้หมด4จานนะครับผม
ไปคนต่อไปเลยคุณผู้ชม
ไปสองไป
มาเลยฮะ
ใครที่สอง
อันนี้เลย
ยูเหรอ
จัดให้เลยคุณยูนี่เลย
แต่ยูเขาโอนให้โปรดิวเซอร์เราไป10,000
จริงเหรอเพิ่งมีการให้ใต้โต๊ะอย่างนี้เหรอ
ล้อเล่นไม่มีอันนี้ไม่มี
ครับผม
มา
นะฮะก่อนที่จะเริ่มรับจานเหมือนเดิมโอ้คนนี้ต้องบอกว่ามากความสามารถจริงๆนะครับถามเลยดีกว่าอุปสรรคเกมไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลย
เกมปิดตา
แต่มันก็ยากจริงแหละพี่
ขอพูดได้คำนี้
ว่า
ยากเหรอ3 กิ้งเองนะ ไม่ยากนะ
มันยากมันแบบแย่ตรงหมุน
อ๋อ
จะอ้วก
อุ้ย แล้วทีมงานก็หมุนจัง <laughs> หมุนตัวอ๋อนั่นคืออุปสรรคเขา
ครับ
แต่ก็มันก็ยากจริงถ้าลองเป็นเราดิพอมันแบบหมุนหมุนแล้วปิดตาไม่เห็นนะฟังแค่เสียงอย่างเดียว มันก็ต้องยาก
ใช่พี่
มั่นใจไหมวันนี้เขาทำไป4
ใช่
เราจะสักเท่าไหร่
เกินชนะอันนั้น
อันนี้เกิน4อ่ะว่ากันเถอะ
ยังไงก็ชนะแน่ๆ
มาดูผลของเขากันนะฮะ ผลการแข่งขันของยูทำได้ทั้งหมดกี่จาน
ถามเขาดีกว่า2ว่าวันนี้ยูมั่นใจว่าสักกี่ถาด
ผมก็อาจจะสัก8สัก9
เอาเยอะ
แค่นั้นพอ
มา
โอ้ยเอาเรื่องนะ
1 2 3 4 5 5ครับผม
โอ้ยเฉียดนี่ ได้ไหมลูกพี่
5ครับ
โอ้ย
โอ้เฉือน
เฮ้ยเฉือนไป1กระทะ1จาน
เฉือน
เอาละ
แข่งกัน2คนคุณคือแชมป์ไปแล้ว แต่จะมีคนปฏิเสธคุณได้คนสุดท้าย
นั่นก็คือ
เจ
ไปหาเขาครับ
ไปครับผม
มาครับ
มาเจยืนตรงกลางเลยครับผม
ขอให้ยูโชคดีนะครับผมมาดูผลของเจนะฮะก่อนที่ไปลุ้นกันนะฮะว่า3หรือ4หรือ5 3ไม่มี4 5ชนะได้เพื่อแฟนของเขานั่นก็คือ6เท่านั้น
ต้อง6เท่านั้น
ต้อง6เท่านั้น
ถ้า5ต่อเวลา
อ้าว
ถ้าต่ำกว่านั้นแพ้เลย
โอเค
ยูก็จะเป็นแชมป์ทันที
ครับผม
แต่ก่อนที่เราจะนับกัน ให้ผมเดานะ
ครับ
ปาไพ่
ผมคิดดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหม ไม่ต้องถามเลย
เอาอุปสรรคดีกว่า
มันยากยังไงเจ
ผมไม่ได้กะแรงลม
ฮะ
คือแบบว่าเล็งแล้วแบบคำนวณแล้ว5องศาฟาเรนไฮต์
โอ้โห
47 ลิตรดาเหนือ
5องศาฟาเรนไฮต์
ครับผม
47ใครเป็นไข้วะ
ไม่ใช่ก็น่าจะเป็นเกมไพ่นะครับที่น่าจะยากก็
มันยากใช่ไหม
สักสำรับหนึ่งเลยแหละของผมขอนะ
ครับ
แต่เราจะช่วยแต่เขาก็รอดมาได้
เขาก็สำเร็จนะ
ก็ทำได้อยู่ มั่นใจไหมครับแค่มากกว่า5คุณจะได้รับเหรียญอันทรงเกียรติไปทันที
ไม่ได้มั่นใจเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่
ถ่อมตัว
เห็นพี่ยูนี่คือแบบมามืดจริงๆ
จริงอ่ะ
เขามาแบบปปากปปากปากเนี่ยแหละของแท้
อ้าวไม่แน่นะ
ไม่มีการถ่อมตัวนะเอางี้ ขอไหมว่าขอแฟนเราไปกินด้วย
มอบตัวตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปรอรับแล้วกันไปกินกับเขา
เล่นเอาต้องนับก่อนไม่ได้มาสองมา
ต้องมา มาดูผลของเจนะครับวันนี้ผลงานของเขานะฮะทะเลส่วนกระทะร้อนประจำยุทธภูมินี้เขาจะทำได้ทั้งหมดกี่กระทะหรือกี่จานครับ
มั่นใจแค่ไหนดีกว่า
ก็7ขึ้น
โอ้โห เฮ้ยเอาเฮ้ยลุ้นนะฮะมีลุ้นนะสูสี
เฮ้ยสูสีไหม 1 2 3 4 5 6 ครับผม
เฮ้ ย เฮ้ยดูดิ
อุ้ยเชียนวิวปั๊บ
โคตรฟุกเลย
ไม่ได้ฟุกไม่รู้แต่ดีใจแทนแฟนเจว่ะ
เออ เฮ้ยยอดเยี่ยมเลย
เรียบร้อย
แฟนคุณแม่งแบบ
เออ
เป็นคนโชคดีอ่ะ
นี่
มีคุณเป็นแบบแฟนอ่ะ
โอ้โห
ฮัลโหลเตรียมถังขยะไว้เลยนะ
ผมแบบ เฮ้ยผมดีใจอ่ะ เราได้ผู้ชนะแล้วนะสอง
ยอดเยี่ยม ใช่แล้ว
ฟังนิดนึงฮะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นนะฮะผู้ชนะในยุทธภูมินี้นะครับผมกับปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟนะฮะกับเมนูนะครับทะเลส่วนกระทะร้อนนั่นคือน้องเจ
สุดยอด
โอ้โหทั้งหมดนี้พี่พีต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทางยุทธภูมิของเรากับร้านปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟ เฮียหมูนี่ก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดี
ผมแบบประทับใจมากตั้งแต่เข้ามาอาหารกองเต็มโต๊ะแล้วแต่ละเมนูอร่อยสุดๆฮะ
ใช่ฮะ ครับ ใช่แล้วฮะรวมถึงการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะก็เรียกว่าเชื่อดเฉือนกันแค่หนึ่งกระทะหนึ่งกระทะเท่านั้นเองฮะ
เดือดมาก
กับเมนูทะเลส่วนกระทะร้อนแล้วคนที่แบบเฉือนกันไปนะครับทำได้6กระทะหรือว่า6จานนั่นคือน้องเจนั่นเองครับ
โอ้โหมาครับผม
พี่พีทครับมอบเหรียญ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กให้เลยครับ
สุดยอดครับเจ
โอ้โหเก่งมาก
ดีใจด้วยนะครับเจ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผม
มุ่งมั่นมากทีเดียว
แป๊บนึงนะครับเจโอ้โหสุดยอดครับเจ
โอ้โหยอดเยี่ยมฮะ
อยากจะบอกนิดนึงสองถ้ายูหรือโบโซนะครับอยากจะศึกษาวิธีการกินของเจดูว่าวันนี้เราแพ้ยังไง
ครับ
กลับไปดูย้อนหลังได้นะฮะ
นี่
ที่ YouTube Channel 411 Play นะไปศึกษาวิธีการกินของแต่ละคนได้ว่าใครมีทริคยังไงนะฮะไปดูย้อนหลังได้ฝากกดไลค์กด
ฮะ
Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม
โอ้โหทั้งสองท่านอาจจะแก้ตัวแก้มือได้ในครั้งหน้าก็ไม่แน่
ได้อยู่นะฮะ
นะครับ
และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเจเจ้าของฉายายักษ์ใหญ่แห่งวงการกินแชมป์นักกินทะเลส่วนกระทะร้อนกระเพาะเหล็กของเราในวันนี้ด้วยนะครับโดยสถิติที่คุณเจทำไปได้ในวันนี้ก็คือสามารถทานทะเลส่วนกระทะร้อนที่ร้านปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟไปได้ทั้งหมด6 จานในเวลา1 ชั่วโมงก็เรียกได้ว่ากินเก่งสมฉายาจริงๆและก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับว่าแชมป์ในยุทธภูมิของเราในวันนี้มีรางวัลสุดพิเศษมามอบให้นั่นก็คือบัตรกำนัลที่สามารถใช้พาเพื่อนๆไปกินฟรียกแก๊งได้เลยที่ร้านจบที่ยำและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกชิงรางวัลได้ที่ Facebook The Eater ของเราตอนนี้ได้เลยส่วนใครมั่นใจว่าตัวเองกินจุกินดุกินเก่งที่สุดในแก๊งเพื่อนก็สามารถสมัครเข้ามาแข่งขันในรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ทาง Facebook ของรายการเราสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งทาง amarintvhd ช่อง 34 สัปดาห์หน้าพบกับการดวลกันในเมนูติ่มซำของสามสาวหมวยที่ยุทธภูมิภัตตาคารทองฟู เสาร์หน้าเวลาเที่ยงครึ่งแล้วเจอกัน